ท่านกำลังรับชมผลงานการแสดงจากพระเอกประจำชนนฤพล พรทวี จากในท้องเรื่องอาสาสีทอง ท้องเรื่องจะจบก็ก่อนจะความเช่นไร
โอ้โห
ชมให้จบบริบูรณ์ครับ ความสนุกความ ยังอยู่ในฉากการแสดง
ว้าว อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไรอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะมึงตั้งแต่เมื่อไหร่มึงมาคุยกับ
โอ้ยโอ้โหอีเวนสมมุติตั้งแต่ควาย
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อไหร่คืออะไร
เนี่ยนี่มันน้องกูนะ
กูทำอะไรมันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันมันยังอายุน้อยอยู่เลยเดี๋ยวโดนพรากผู้เยาว์ มึงไปไกลๆเลยไป
ในห้องน้ำบิ๊กซีใช่ไหม
คือ
รู้ได้ไงเนี่ย
นี่กูหมดที่แล้วเหรอถึงไปห้องน้ำบิ๊กซีเนี่ย คนสวยจ้า
นี่
มาไงเนี่ย
ไม่มีอะไรกันแน่นะ
ไม่มีอะไรกันแน่
วันนี้หนูก็มาหาพี่หว่างไง
พี่ก็มาหาหนู
แต่ไม่ได้มาคนเดียววันนี้
เอาไม่ได้มาคนเดียวพาใครไปด้วยอ่ะ
อ้าวหนวดน้องสาวอะสิวันนี้ชวนน้องมาด้วยจะไปตลาดกันพี่
น้องสาวเหรอโอ้ยอย่าว่าแต่เธอมีน้องสาวเลย
เออ ทำไมอะ
ฉันก็มีน้องชาย
จริงเหรอ
เออเด็กวัดเพิ่งจะมาใหม่พรุ่งนี้จะบวชแล้ว
อุ้ย
เลยพามาเที่ยวเปิดหูเปิดตาซะก่อน
อุ้ยพี่
แต่ว่ามันน่าสงสาร
เป็นไรอะ
ไอเนี้ยรูปร่างดีไหมอ่ะดูดิรูปร่างดีไหม
อุ้ย
ฮะ
เปลี่ยนใจได้ไหมอะ
อืมรูปร่างอย่างมึงต้องได้กับกูนี่ เฮ้ยแต่มันมันหล่อนะ
หล่อสิพี่
แต่เสียดายอย่างหนึ่ง
เป็นไร
หูมันตึง
อ้าว
เวลาจะคุยมันต้องแบบพูดดังๆเพราะว่าหูมันตึงมันไม่ค่อยได้ยิน
อุ้ย น่าสงสารน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนกันเลยนี่น้องสาว
น้องสาวรูปร่างสวยอะเนี่ย
เอาสวยไหมล่ะ
สวยสิ
หูหนวก
หูหนวก
อ๋อ
อะไรวะ
ดูสินะ
เฮ้ยเอางี้ไหม
อะไรอ่ะ
ให้ไอ้หนวกไอ้ตึงเขาคุยกันสักพักไหม
ให้หนวกไก่ตึงคุยกันเอาได้สิทำความรู้จัก
เออ เออ
จะได้เป็นเพื่อนกัน
เฮ้ยน้องชาย
ว่าไง
ไหนไหนมาเพื่อนพี่ก็ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
ทำบุญทำทานตั้งแต่วันนี้เลย
ทำบุญอะไรอ่ะ
มึงเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
อ่ะฮะ
ที่คนกลางอ่ะ
อ่า
ที่ตัวยาวๆอ่ะ
โอ้ยสูงสูง
สูงสูงอ่ะเห็นไหมน่ะเออสวยไหมเพื่อน
เออ เออสวยอยู่เออ
สวยนะทำบุญทำทานหน่อยไปคุยกับเขาหน่อยเถอะ
ทำไมยังไปทำทานเรื่องอะไร
เอาก็เขาหูตึงไม่ค่อยมีเนี่ยชาวบ้านแถวเนี้ยเขาไม่ค่อย
ฮะ
หูหนวก
ฮะ
หูหนวก
หูมันหนวก
หูหนวกเหรอ
โอ้ หูมันหนวกทำบุญทำทานนะแถวบ้านเนี้ยไม่ค่อยมีใครคุยกับเขาหรอกสงสารนะไปคุยกันนะ
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ได้
เออเออตั้งใจตั้งใจ
วันเพ็ญ
กลับหรือยังเราไปตลาดกัน
เดี๋ยวก่อนสิวันเนี้ย
อะไรอีกอะ
แฟนพี่พาเด็กวัดคนใหม่มาด้วย
เด็กวัดคนใหม่เหรอ
เออแต่มันยังไม่มีเพื่อนเลยอ่ะนี่แล้วมันก็น่าสงสารด้วยนะวันเพ็ญ
ทำไมอะจ๊ะ
อุ้ยมันพิการหูตึงว่ะ
เป็นคนหูตึงเหรอ
เออลองไปคุยกับมันเอาบุญหน่อยสิ
อ๋อ ได้ได้จ้ะพี่น่าสงสารจังเลยอะ
เออเออเออ จ้า
ทำบุญทำทานอย่าไปคิดอะไรมาก
โอ้แล้ว
เออหูหนวก พูดดังๆนะพูดดังๆเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
เออเอาแล้ว
คุณได้ยินผมไหม
อ๋อได้ยินแล้วคุณได้ยินฉันไหม
ผมมันได้ยินชัดเลยกลัวว่าคุณจะไม่ได้ยิน
โอ้ฉันได้ยินแล้วคุณได้ยิน ใช่ไหม
ผมน่ะได้ยินคุณน่ะหูหนวกไม่ใช่เหรอ
เออก็ไม่ได้หนวกหูตึงไม่ใช่เหรอ
คุณนั่นแหละหูหนวก
คุณน่ะตึง
คุณน่ะหูหนวก
คุณน่ะหูตึงหูตึงเฮ้ยหาเรื่องเหรอ
หูหนวก หูหนวก เออกลับบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไปไหนได้ทิพย์
เออปากอ่ะ
เขาทำอะไรนะ
ผมปากเกินอ่ะ
แล้วเป็นไรอ่ะ
กลัว
กลัว มึงจะบ้าหรือไงเนี่ยไม่ต้องกลัวสิ
กลัว
จะกลัวทำไมแล้วผู้หญิงผลักนะแปลว่าผู้หญิงรัก
จริงเหรอ
โอ้ผู้หญิงถีบเนี่ยผู้หญิงด่าเนี่ยแปลว่าผู้หญิงรัก
ถึงว่าดิ
มึงดูยัง มึงดูยังเมียกูสิ
เป็นไง
เอ้าตอนตื่นเช้ามาด่าก็วันถีบเย็นเตะนั่นมันรักกู
อีเกี้ยวอ่ะ
เออ
โอ้เจ๋วอ่ะ
ใช่ดูดิหัวเหินนะถลอกหมดแล้ว เฮ้ย
แล้วเมื่อคืนนอนไหน
เมื่อคืนน่ะเหรอเอ้าฉายากูก็บอกอยู่แล้ว
ว่า
ถาวรนอนท่าข้าม สัตว์ไล่กูนอนบ้านซะด้วย เฮ้ยอายใช่ไหมเนี่ย
อายดิ ทำไงอ่ะ
ไม่ต้องอายเข้าไปคุยดีแหกปาก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่
ก็เขาหูตึงแล้วมาว่าฉันหูหนวกได้ไงอะ
เออเออ
ฮะ
อะไรอ่ะ
อะไรไอ้ตึง
มึงอ่ะอีหนวก
อีตึงไอ้ตึง
ไอ้หนวก อีหนวกอีหนวก ตบอีกแล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
ตบอ่ะ
ผู้หญิงตบแปลว่าผู้หญิงรักเอาที่ไหมมึงอายใช่ไหม
เออ
มึงอายเหรอ
เออ
มีทางออกไว้เลยน้องรัก
เอามา
ถ้ามึงอายนะมึงอยากให้ผู้หญิงคนนี้อายมากกว่ามึงไหม
อยากดิ
อยากใช่ไหม
กูสองงานแล้วเนี่ย
โอ้ตบมึงสองครั้งแล้วเอางี้เลยมึงเดินเข้าไปเลยมึงเดินตรงเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นนะแล้วมึงทำอย่างกูเนี่ยมึงดูกูเป็นตัวอย่างเดินไปมับมับแล้วมึงทำอย่างนี้ จุกดิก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 แน่ มึงเชื่อกู
ถามสักคำ
ว่า
แฟนพี่เขาเป็นอะไรเนี่ย
ระหว่างโดนตบกับโดนจุกกระดิกอันไหนน่าอายกว่ากัน
มึงไม่น่าถามเลยปะโถโดนจุกกระดิกก็ต้องน่าอายกว่าสิ
จริงเหรอ
ตบมันจะไปน่าอายอะไรล่ะโดนจุกกระดิกนี่
เอาละมึง
ผลเพนมันมาอีกแล้ว
มึงจะได้รู้ถึงฤทธิ์กูบ้าง
เออเดินทางขาไปด้วยนี่เออเยี่ยม
เป็นไรอะบวมเหรอ
เยี่ยม อะไรบวมของมึง
อีนวก
ขาบวม
เออ
ไอ้ตึง
อีนวก
ไอ้ตึง
อีนวก
ไอ้ตึง
อีนวก ตบละนี่ จุกดิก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 ฮ่า
อ่ะ
ปั๊บ ปั๊บ
เออ
ให้ไม่กล้าเดินตลาดสิงห์บุรีมาเลยจุกดิกจุกดิกจุกดิก
อะไรวะ
กูอยากจะแปลงร่าง
แปลงไปเลย
ฉันว่าคงไม่ได้หูตึงแต่เขาน่าจะเป็น
เป็นเหี้ยอะไรก็ได้
ทำไมอ่ะ
บ้า
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงไปทำอะไรเขาเนี่ย
ก็ทำอย่างที่แกบอกไงจุกดิกจุกดิก
กูไม่ได้หมายความว่าให้มึงไปจุกกระดิกกูหมายความว่าให้มึงไปจูบเขา
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกว่าไม่จูบมันฉันจะไปรู้หรอกก็ฉันไม่เคย
กูก็คิดว่ามึงรู้อะดิปะโถยืนยืนอยู่หน้าเรียกนกเอี้ยงมาเกาะนะมึงอะ
ฉันไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างแกนี่
ใช่สิเออตอนหน้าคนนี่กูเชี่ยวชาญนักแหละ มึงก็พอกับกูเนี่ยเก็บเก็บหางหน่อยทิพย์
เอ้า ทำไม
เดี๋ยวหางจะพันกันเข้า
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอางี้
เอาไง
กูรู้แล้วมีทางออกแล้ว
เอาไง
มึงต้องจีบให้ติดถ้ามึงจีบเขาไม่ติดนะมึงหน้าแตกแน่เพราะมึงโดนเขาตบ
จีบไม่เป็นน่ะ
เอาจีบผู้หญิงไม่เป็นนี่ดูกูเป็นตัวอย่างสิ
อ่ะ
กี่คนแล้วล่ะ ที่ทิ้งกูอะ
เออเชื่อ
เอางี้เลย ร้องเพลงเลย
เพลงอะไร
ร้องเพลง
เพลงอะไร
ร้องเพลงหวานๆจีบผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยแพ้แพ้เพลงหวานพอฟังเพลงหวานปุ๊บชอบมึงเลยแล้วมึงเสียงดีอ่ะ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เออจัดเลยร้อง
เออ
บทเพลงมันมาอีกแล้ว
เพลงหวาน
เม
ตบมือหน่อยแม่
น้ำตาลน้ำหวานน้ำอ้อย
เฮ้ย
น้ำแดงเฮลรูบอย
เอา
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึง
โอ้
ทองหยิบฝอยทอง
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว
ขนม อีทั้งเม็ดขนุน
มึงไปโรงพยาบาลเจาะเบาหวานไอ้เวรเบาหวาน
อะไรวะ
นี่ยังไม่หวานอีกเหรอเนี่ย
มึงร้องเพลงอะไรของมึงเนี่ยมันไม่ใช่เพลงหวานอย่างนั้น
เอาแล้วยังไงอ่ะ
คือเพลงรักอะเข้าใจไหมมึงจะจีบเขาว่ามึงต้องร้องเพลงรักๆใส่เขาเพลงรักเลย
โธ่ เรื่องเพลงนี่ขอให้บอก
จัดเลย
รัก เมืองไทย
อ้าว
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของลา ชาได้
กูอยากจะ
นี่ยังไม่รักอีกเหรอเนี่ย
มึงรักผิดแบบแล้วว่ามึงไม่ใช่รักแบบนั้นสิ
เอายังไง
ง่ายๆเลยสายยานยอดรักร้อง
สาย
เยี่ยม
ยัน
เยี่ยม
สายยันยอดรัก
หลายเพลง
ถูกต้อง
ยอดรักยอดรักสายยัน สายยันสายยันยอดรัก
โอ้ยไป
ยอดเอา อะไรอ่ะ
มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย
ก็บอกให้ร้องอะไรอ่ะ
สายยันยอดรัก
เอ้าแล้วที่กูร้องมีหนูมิเตอร์ไหม
ไม่มีหนุ่มมิเตอร์เลย
เออแล้วกูผิดตรงไหน
มีแต่สายยันยอดรัก
นั่นไง
มึงนี่โง่เหลือเกินนะเนี่ย
เอาไงอ่ะ
สายยันเนี่ยกูหมายความว่าให้มึงนะร้องเพลงของสายยันก็ฉันรักเธอเท่าฟ้าปรารถนาเธอมาแนบกายเนี่ยของสายยันแล้วมึงจะร้องเฮียแล้วก็ร้องไป พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิดๆเนี่ยแล้วมึงจะร้องเฮียอะไรก็ร้องไปเดี๋ยวถ้ามึงร้องไม่ได้กูจะถีบกระเด็นเลยนะ
อ๋อ โอเค
รู้เรื่องไหมเนี่ย ไป
อะไรวะเนี่ย
จะจีบติดไหมเนี่ย
ฉันรักเธอเท่าฟ้า
มาใหม่แล้วมาใหม่แล้ว
ปรารถนา เธอมาแนบกายเนี่ยแล้วจะร้องเฮียอะไรมึงก็ร้องไป พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบๆเนี่ยแล้วจะร้องเฮียอะไรก็ร้องไปถ้าร้องไม่ได้จะถีบไม่จริง
นี่นี่นี่ มานี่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 
อะไรเล่า
ไอ้ตั้งโห
มึงจะไปถีบ
มือกูอยู่นี่
ถึงว่าไม่มีเล็บเลยเมื่อกี้
ไอ้เวน
ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วปะโถมไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวกูจีบให้ดู
อ่ะแกจีบ
มึงเลิกสอนก่อนเลยมึงเลิกสอนก่อนเลย
คนสวยจ้า